ซูเปอร์แมนพากย์ไทยทำทำไมไม่รู้หรือไงว่าคนไม่ชอบ <laughs>
ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน ฉันรัก ฉันกลัวเป็น โหดขนาดนี้ยังเรียกว่าเล่นอีกเหรอ
สำหรับหนังต่างประเทศที่เข้ามาฉายในประเทศไทยเรานะครับไม่ว่าจะมีคนแสดงความเห็นทำนองที่ว่าเราควรจะดูหนังด้วยเสียง original สิมันถึงจะถูกต้องที่สุดอย่างไรก็ตามแต่จำนวนตัวเลขของหนังที่มาฉายในบ้านเราในแบบพากย์ไทยเนี่ยมันก็ตรงไปตรงมาครับว่าพากย์ไทยมันคือหนึ่งในส่วนสำคัญของอุตสาหกรรมโรงภาพยนตร์ในบ้านเราจริงๆครับ
ยอดพระเอกขวัญใจชาวไทย มิตรชัยบัญชา
ซึ่งเอาจริงๆตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันอาชีพของนักพากย์เนี่ยถือว่าเป็นฟันเฟืองสำคัญของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ในบ้านเรามาหลายสิบปีครับจนกระทั่งช่วงที่ดิสนีย์มีงานแล้วเขาเรียกกันว่าเป็นดิสนีย์เรเนซองส์นั่นแหละครับช่วงประมาณ10 ปีตั้งแต่ปี 1989 จนถึงปี 1999 ผมว่าเรื่องของการเอาคนดังมาพากย์หนังเนี่ยทุกอย่างมันน่าจะเริ่มต้นแถวๆนั้นครับเพราะณเวลานั้นถ้าเราย้อนกลับไปประเด็นที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับก็คือการเริ่มต้นด้วยการเอานักร้องชื่อดังชาวไทยมาร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ในเวอร์ชันภาษาไทยครับ หลังจากนั้นพอเราเห็นดิสนีย์เขาเริ่มใช้ฮอลลีวูด A-list มาพากย์เสียงการ์ตูนของตัวเองประเทศไทยเราก็เริ่มเอาอย่างบ้างครับอย่างในภาพยนตร์เรื่องโพคาฮอนตัส
ฟังวิญญาณภายในกายข้า
ไปจนถึงแอนิเมชันเรื่องมู่หลาน
ส่งจิ้งจกแดงมาช่วยข้าเหรอ
เฮ้มังกรน้องมังกร
สุดท้ายวิธีคิดนี้มันก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของการเอาหนังฝรั่งมาฉายในบ้านเราโดยปริยายครับซึ่งหลายเรื่องการเอานักแสดงหรือว่าคนดังมาพากย์ไทยเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าได้รับคำชื่นชมครับ
เตรียมตัวให้พร้อมเพื่อพบกับยุคใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น
ในขณะที่บางเรื่องก็โดนดราม่า
ข้าไม่ชอบทราย
แต่เอาจริงๆไม่มีครั้งไหนหนักเท่ากับครั้งนี้ครับกับกรณีของซุปเปอร์แมน
ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน ฉันรัก ฉันกลัวเป็น
ที่ทางค่ายถึงก็ต้องมีความพยายามในการมาอธิบายครับพร้อมกับเอกสารประกอบการอธิบายอย่างเป็นทางการกระทั่งว่ามีนักพากย์มืออาชีพออกมาพยายามจะอธิบายเรื่องดังกล่าวว่ามันไม่ได้ผิดอะไรแต่สุดท้ายแกก็โดนทัวร์ลงตามไปโดยปริยายครับ แล้วรู้อย่างนี้หลายคนคิดเหมือนกันครับว่าแล้วเขาจะทำทำไม เรื่องนี้เป็นเรื่องปกติครับกับ pattern ในการโปรโมทหนังต่างประเทศในประเทศไทยกับการเปิดตัวคนให้เสียงภาษาไทยวิธีการนี้เป็นหนึ่งในวิธีการทำการตลาดของภาพยนตร์หรือว่าการ์ตูนแอนิเมชันที่มาฉายในบ้านเรากินระยะเวลาหลายสิบปีผ่านมาครับกับการโปรโมทด้วยการเปิดตัวนักแสดงที่มาพากย์เสียงภาษาไทยให้กับภาพยนตร์เรื่องนั้นๆซึ่งอย่างที่บอกครับว่าบ้านเราทำเรื่องนี้กันจนเป็นปกติ แล้วที่อื่นทั่วโลกเขาทำเรื่องนี้กันเป็นปกติไหมเราต้องไปดูในประเทศที่เขาไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักครับว่าการพากย์เสียงหนังฝรั่งหรือว่าหนังฮอลลีวูดในบ้านเขาเนี่ยมีการใช้นักแสดงหรือว่าคนดังมาพากย์เหมือนบ้านเราไหมเริ่มจากประเทศญี่ปุ่น ญี่ปุ่นมีอยู่บ้างครับแต่ไม่บ่อยเพราะญี่ปุ่นเองเนี่ยเป็นประเทศที่งานพากย์เป็นเรื่องใหญ่ของอุตสาหกรรมบันเทิงในประเทศญี่ปุ่นครับเพราะนอกจากภาพยนตร์แล้วเขามีทั้งฝั่งของการ์ตูนแอนิเมชันมีทั้งเกมรวมไปถึง audio drama ครับโดยฝั่งของหนังต่างประเทศที่เข้าฉายในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยตามตัวเลขแล้วพอจะสรุปได้ครับว่าฉบับพากย์ภาษาญี่ปุ่นในประเทศญี่ปุ่นมักจะได้รับความนิยมมากกว่าการฟังเสียงต้นฉบับครับเมื่อภาพรวมของอุตสาหกรรมเป็นแบบนั้นเนี่ยนักพากย์หรือว่า voice actor ในประเทศญี่ปุ่นค่อนข้างจะมีแฟนคลับชัดเจนครับและเมื่อภาพรวมของอุตสาหกรรมเป็นแบบนั้นมันจึงไม่ค่อยมีพื้นที่ให้นักแสดงหรือว่าคนดังแทรกตัวเข้าไปทำหน้าที่พากย์เสียงตัวละครหรือว่าพากย์เสียงหนังเหมือนบ้านเราครับจะมีอยู่บ้างก็อย่างเช่นกรณีของภาพยนตร์เรื่อง Frozen หรืออีกเรื่องหนึ่งที่พอจะหาเจอก็คือภาพยนตร์เรื่อง Speed Racer ครับที่มีการเอาจินอากานิชิอดีตสมาชิกวงคัตตุนและอายะอุเอโตะมาพากย์เสียงตัวละครในเรื่องครับและอย่างที่เห็นนั่นแหละครับญี่ปุ่นเขาไม่ค่อยจะทำการตลาดอะไรแบบนี้บ่อยนักครับเพราะอย่างที่เห็นครับว่านักพากย์ของเขาก็มีแฟนคลับพร้อมใช้อยู่เต็มไปหมดอยู่แล้วครับ ญี่ปุ่นเป็นแบบนั้นแล้วเกาหลีใต้ล่ะเป็นยังไง เกาหลีใต้ก็คล้ายๆกับญี่ปุ่นครับพอไปลองขุดดูดีๆแล้วเนี่ยกระทั่งว่าเกาหลีเนี่ยมีความพยายามในการปั้น K-pop Idol ออกมามากมายนะครับเราก็ไม่ค่อยได้เห็น K-pop Idol เหล่านั้นอยู่ในงานพากย์หนังสักเท่าไหร่ครับเท่าที่พอจะหาเจอเนี่ยก็จะมีภาพยนตร์เรื่อง Sammy's Adventure The Secret Passage ที่เราเห็น IU พากย์เป็นตัวละครหลักในเรื่องครับหรือในหนังเรื่อง Despicable Me ภาค 2 ที่มีสมาชิกของ Girl Generation อย่างแทยอนและซอฮยอนมาพากย์เสียงตัวละครครับรวมไปถึงแอนิเมชันเรื่อง Koala Kid The Outbreak ที่มีแทมินจาก SHINee ไปพากย์เสียงครับ ซึ่งกรณีต่างๆที่ว่ามาเนี่ยมันกลายเป็นดราม่าเหมือนในบ้านเราไหมเท่าที่หาข้อมูลได้ก็มีตามสภาพครับอาจจะมีการคอมเมนต์ว่าไม่เหมาะสมไม่ได้สมบูรณ์แบบมากนักถ้าไปเทียบกับนักพากย์มืออาชีพแต่มันก็ไม่ได้กลายเป็นวาระแห่งชาติที่คนพร้อมใจด่ากันเหมือนกับที่เกิดขึ้นกับซูเปอร์แมนในบ้านเราครับ
ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน ฉันกลัวเป็น
จากญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้เนี่ยมาที่อีกฝั่งบ้างครับประเทศที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษและหนังพากย์ภาษาท้องถิ่นของเขาเนี่ยจำเป็นมากๆอย่างฝรั่งเศสเยอรมันอิตาลีไปจนถึงสเปนครับประเทศทางยุโรปเนี่ยจริงๆวัฒนธรรมการพากย์หนังเนี่ยมีความคล้ายๆกับบ้านเราครับที่จะมีนักพากย์บางท่านเนี่ยเป็นเสียงประจำของนักแสดงครับไอ้ที่เราพอจะจำได้ก็อย่างเช่นยุคสมัยที่หนังฮ่องกงฮิตๆในบ้านเราเนี่ยเสียงทุกตัวละครของเฉินหลงและโจซิงฉือก็จะถูกจองโดยพี่โต๊ะพันธมิตรครับ
ก็จะให้หวดมันหรือหวดแม่มันกันแน่เล่าฟังแล้วกูงงนะมึงรู้ไหมนี่
หรือตัวละครตลกของอูม่วงตะทุกตัวเนี่ยก็จะต้องให้เสียงโดยอาเกรียงเกรียงศักดิ์เหรียญทองครับ
ถ้าสารวัตรเห็นว่าผมทำไม่ถูกก็เชิญลงโทษผมได้
แต่นอกจากกรณีที่ว่ามาเนี่ยไอประเด็นนักพากย์ประจำตัวนักแสดงแบบนี้เนี่ยไม่ได้ถูกพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรมสักเท่าไหร่ในบ้านเราครับเป็นที่รับรู้ในกลุ่มที่นิยมแล้วก็สนใจเรื่องของนักพากย์เป็นสำคัญเท่านั้นครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยกลุ่มที่ว่านี้อาจจะใหญ่ขึ้นบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นการรับรู้กันแบบในวงกว้างครับไม่เหมือนกับประเทศทางยุโรปครับที่ถ้าเราไปดูตามข้อมูลเนี่ยเริ่มตั้งแต่ที่เยอรมันเราจะเห็นว่ามีทั้งนักพากย์ระดับตำนานอาเน่เอลโฮสที่เป็นนักพากย์ประจำเสียงของบิลเมเร่ทอมแฮงค์
Euch nur mein Werk an! Ich habe Feuer gemacht!
ซึ่งอาเน่เอลโฮสเนี่ยแหละครับพากย์เสียงทอมแฮงค์มาตั้งแต่ยุค 80 มาจนถึงปี 2016 ครับ รวมๆแล้วมากกว่า 30 เรื่องครับ ตัวทอมแฮงค์เองเนี่ยยังเคยมีการให้สัมภาษณ์ถึงอาเน่เอลโฮสเลยครับว่าเขาเนี่ยเป็นอัจฉริยะจริงๆ และทั้งคู่ก็เคยเจอกันครับ อีกหนึ่งคนครับจากเยอรมันก็คือแปร์อัลกุสตินสกี้นักพากย์ประจำตัวโรบินวิลเลียมครับเรียกว่าแทบทุกเรื่องที่โรบินวิลเลียมแสดงนำเนี่ยที่เยอรมันเขาต้องใช้เสียงของคนนี้ครับแปร์อัลกุสตินสกี้ถึงกระทั่งว่าโรบินวิลเลียมส์เองเคยส่งจดหมายถึงแปร์อัลกุสตินสกี้ครับว่าขอบคุณที่ทำให้ผมมีชื่อเสียงในเยอรมันพร้อมกับมีการส่งตุ๊กตาออสการ์ตัวจำลองเนี่ยไปให้กับนักพากย์ชาวเยอรมันครับ ที่อิตาลีก็มีกรณีน่าสนใจครับ อย่างกรณีของปีโน่ล็อกคีนักพากย์ประจำเสียงเจมส์บอนด์ครับ
Il mio nome è Bond. James Bond.
แกไม่ได้พากย์เป็นเจมส์บอนด์แค่คนเดียวนะครับ แต่แกพากย์เจมส์บอนด์มาตั้งแต่ยุค 60 มาจนถึงยุค 90 ครับ ทั้งชอนคอนเนอรี่ โรเจอร์มัวร์ จอร์จลาเซนบี้ ปีโน่ล็อกคีเก็บหมดครับ ดังนั้นเขาคือเสียงของเจมส์บอนด์สำหรับคนอิตาลีในยุคสมัยนั้นครับ จากอิตาลีมาที่สเปนนะครับ ที่สเปนก็มีคอนสแตนติโนโรเมโรนักพากย์เสียงประจำตัวของคลินต์อีสต์วูดและอาร์โนชวาชเนเกอร์เขาคือเจ้าของเสียงวลี I'll be back ฉบับภาษาสเปนครับ
Confi, tío.
Te estaré vigilando.
และเขาคนนี้เนี่ยแหละครับคือเจ้าของเสียงทั้งมูฟาซาและดัสเวเดอร์ฉบับภาษาสเปน อีกหนึ่งคนครับนักพากย์เสียงที่เป็นเจ้าของเสียงอัลปาชิโนฉบับภาษาสเปนริคาโดโซลันนักพากย์ที่ผู้ชมชาวสเปนพูดอยู่เสมอๆครับว่าถ้าไม่ใช่เสียงของริคาโดโซลันภาพยนตร์ฮอลลีวูดจะไม่เหมือนเดิมอีกตลอดกาลที่ฝรั่งเศสก็มีโรเช่รูเดลนักพากย์ประจำเสียงของเคิร์กดักลาสครับพากย์เสียงของเคิร์กดักลาสมาตั้งแต่ยุค 50 ครับขณะที่ว่าตัวเคิร์กดักลาสเนี่ยออกปากชื่นชมว่าโรเช่รูเดลกล้าหาญไม่แพ้ตัวเขาเองเลยครับและตัวเคิร์กดักลาสเองเคยมีการเขียนจดหมายไปถึงยูนิเวอร์แซลที่ฝรั่งเศสว่าฉบับภาษาฝรั่งเศสของภาพยนตร์เรื่องสปาร์ตาคัสตัวเขาเองในฐานะนักแสดงนำขอให้รูเช่รูเดลเป็นคนพากย์เสียงตัวละครของเขาครับ อีกหนึ่งคนครับบรูซวิลลิสประจำฝรั่งเศสพาทริกปัวเว
Viens me voir à Los Angeles, on passera Noël en
พาทริกปัวเวเนี่ยพากย์เสียงเป็นบรูซวิลลิสรวมๆแล้วประมาณ 76 เรื่องครับตั้งแต่ยุค 80 จนถึงปี 2019 ครับแกพากย์เป็นบรูซวิลลิสถึงขั้นว่าบรูซวิลลิสเองเนี่ยเคยเอ่ยปากว่าผมชอบเสียงคุณมากๆเอาจริงๆผมอยากมีเสียงเหมือนคุณนะดังนั้นผู้ชมชาวฝรั่งเศสจำนวนมากรู้จักและจดจำเสียงบรูซวิลลิสมาจากเสียงของพาทริกปัวเวครับ จากภาพรวมนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งญี่ปุ่นเกาหลีถึงประเทศในยุโรปนะครับเราจะเห็นได้ว่าวิธีการทำการตลาดกับการใช้คนดังมาพากย์เสียงเป็นภาษาถิ่นเนี่ยไม่ใช่ pattern ที่อุตสาหกรรมภาพยนตร์เขาทำกันทั่วโลกครับนี่คือ marketing วิธีการทำการตลาดอย่างไทยและเป็นวิธีคิดสำหรับการทำตลาดหนังต่างประเทศในประเทศไทยครับซึ่งการทำการตลาดหนังต่างประเทศกับหนังไทยเนี่ยวิธีคิดเขาแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับหนังต่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะคิดแบบนี้ครับว่ากลุ่มเป้าหมายที่เป็นคนห ดูหนังจริงๆเนี่ยกลุ่มนี้จริงๆไม่ต้องไปทำการตลาดซ้ำซ้อนกับสิ่งที่ต่างประเทศเขาทำกันอยู่ครับยิ่งโลกปัจจุบันเนี่ยมันถูกเชื่อมต่อกันด้วยโซเชียลมีเดียกันหมดทั้งโลกแล้วเนี่ยการทำการตลาดในบ้านเราไม่จำเป็นจะต้องไปทำในมุมที่มันซ้ำซ้อนกับสิ่งที่เขาทำมาจากต่างประเทศครับแต่มีข้อมูลที่น่าสนใจครับว่ากลุ่มคนดูหนังที่ว่าเนี่ยเอาจริงๆแล้วจำนวนเนี่ยมันไม่พอนะครับสำหรับการทำรายได้ในการเอาหนังต่างประเทศมาฉายในบ้านเราดังนั้นนอกจากตัวหนังจะดึงดูด movie fan เข้ามาได้แล้วเนี่ยเขาต้องดึงดูดให้คนทั่วๆไปเนี่ยอยากจะดูเรื่องนั้นๆในโรงภาพยนตร์ด้วยครับแล้วขายหนังฮอลลีวูดในประเทศไทยขายยังไงได้บ้างดีที่สุดเท่าที่เราเคยเห็นก็คือง่ายๆเลยครับเขาก็เชิญผู้กำกับนักแสดงตัวจริงนั่นแหละเดินสายมาโปรโมทในประเทศไทยเราแบบนั้นน่ะง่ายและตรงไปตรงมาไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับหรือในบางกรณีบางเรื่องถ้ามีคนไทยไปเอี่ยวไปเกี่ยวข้องกับหนังต่างประเทศเรื่องนั้นๆเนี่ยการเชิญคนที่ว่าเนี่ยมาปรากฏตัวหรือว่ามาช่วยในการประชาสัมพันธ์หนังเรื่องนั้นๆในบ้านเราก็ดูจะเป็นวิธีคิดในการทำการตลาดที่ตรงไปตรงมาครับแต่ในทางกลับกันการจะไปเชิญผู้กำกับหรือว่านักแสดงชื่อดังระดับโลกมาโปรโมทหนังในบ้านเราเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่ง่ายนักครับหรือยิ่งไปกว่านั้นบางทีการเอาชาวต่างชาติที่โด่งดังระดับ international มาโปรโมทในบ้านเราหลายครั้งมันก็ไม่เป็นผลในการประชาสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะครับคนที่เขาไม่ได้เป็น movie fan หรือว่าเป็นคนดูหนังจริงจังเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรโจทย์นี้มันยากครับและคำตอบของโจทย์ที่มันยากในบ้านเราเกือบจะร้อยทั้งร้อยมักจะถูกตอบด้วยคำตอบเดียวครับใช้ดารา หลายครั้งการเอาดาราที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหนังเนี่ยมาช่วยโปรโมทหนังแล้วก็พยายามทำการตลาดแบบเชื่อมโยงสีข้างถลอกบ้างเล็กน้อยเนี่ยเขาก็ทำกันอยู่เรื่อยๆครับซึ่งเห็นกี่ทีก็เขินๆแทนคนทำการตลาดครับทั้งการเชิญคุณน้อยกฤษดามาโปรโมทภาพยนตร์เรื่อง Thor Love and Thunder ด้วยเหตุผลที่ว่าแกหน้าตาคล้ายๆคริสเตียนเบล หรือการเชิญคนดังที่เป็นหมอเพื่อมาโปรโมทภาพยนตร์เรื่อง Doctor Strange ในธีมหมอแปลกรวมถึงการเปิดตัวภาพยนตร์เรื่อง Eternals ในประเทศไทยด้วยการรวมคนดังดาราเพื่อมาเป็นตัวแทนพลังเทพเจ้าจากเมืองไทยการพยายามจะเชื่อมโยงคนดังกับหนังด้วยวิธีการที่ว่ามาเหล่านี้เนี่ยมันก็ดูพยายามเกินไปครับดังนั้นวิธีคิดการทำการตลาดด้วยการเอาดาราคนดังมาพากย์หนังแล้วเอาดาราคนดังหรือว่านักแสดงคนนั้นๆให้เป็นเหมือนกับพรีเซนเตอร์ในการขายหรือว่าการทำการตลาดหนังต่างประเทศเรื่องนั้นๆในประเทศไทยเราตั้งแต่โซเชียลมีเดียไปจนถึงอีเวนต์การเปิดตัวภาพยนตร์เนี่ยมองในมุม Marketing Plan หรือว่าแผนการตลาดมันก็ไม่ได้ดูมีอะไรผิดตรงไหนนะครับเพียงแต่ว่าทุกคนรู้ครับว่าเรื่องไม่คาดฝันมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับ
ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน ฉันรัก ฉันกลัวเป็น
ผมไม่วิจารณ์นะครับเรื่องความเหมาะสมว่าใครเหมาะจะพากย์เป็นใครเพราะปกติไม่มีความรู้เรื่องการพากย์เสียงภาพยนตร์ครับแต่หนึ่งประเด็นที่ผมว่าหลายคนเห็นตรงกันและวิเคราะห์ออกมาใกล้เคียงกันก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นกับภาพยนตร์เรื่องซูเปอร์แมนเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าคนจัดจำหน่ายในประเทศไทยเราเนี่ยดันไปพลาดปล่อยคลิปตัวอย่างพากย์ภาษาไทยที่ให้เสียงตัวละครซูเปอร์แมนด้วยนักพากย์มืออาชีพก่อนที่จะเปิดตัวคนที่จะมาพากย์จริงๆครับ
เฮ้เพื่อน
ดูนี่นะเฮ้ยเพื่อน มองทางนี้
มีกรณีแบบนี้เกิดขึ้น มันจะตามมาด้วย 2 ปัญหาครับ 1 คือมีคนไม่น้อยครับที่ออกมาเดือดร้อนแทนนักพากย์มืออาชีพ ว่ากรณีนี้มันคือการแย่งงาน แต่เมื่อนักพากย์มืออาชีพจำนวนมากเนี่ยออกมาประสานเสียงว่าพวกเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเรื่องเอาดารามาพากย์หนัง การแย่งงานที่ว่าก็เลยต้องถูกเก็บเข้าสำรับโดยปริยายครับ ตามมาด้วยประเด็นที่ 2 ครับก็คือไม่ได้คุณภาพ อันเนี้ยผมว่าพิสูจน์จากสิ่งที่เขาปล่อยมาเพื่อการโปรโมทไม่ค่อยสะดวกนะครับ เพราะหลังจากปล่อยคลิปเปิดตัวดราม่าก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วครับ ทางผู้จัดจำหน่ายเองพยายามจะชี้แจงเรื่องคุณภาพ ด้วยการชี้แจงขั้นตอนการคัดเลือกคนพากย์อย่างเป็นขั้นเป็นตอน และเป็นเอกสารอย่างเป็นทางการครับ ผลก็คือโดนด่าครับ นักพากย์คนในวงการพยายามจะออกมาแสดงความเห็นเรื่องเนื้อเสียงของคุณเอม ว่าจริงๆก็ใกล้เคียงกับเนื้อเสียงของนักแสดงต้นฉบับอย่างเดวิดโคเรนสเวตนะท้ายก็คือโดนด่า คือบรรยากาศแบบนี้เนี่ยเอาจริงๆ ต่อให้เดวิดโคเรนสเวตออกมาพูดทำนองที่ว่ามันยอดเยี่ยมมากๆเลยเสียงของซูเปอร์แมนฉบับภาษาไทยใกล้เคียงกับเสียงของผมมากๆ หรือเจมส์กันถ้ามาออกตัวคอมเมนต์รับรองคุณภาพทำนองที่ว่าเสียงซูเปอร์แมนภาษาไทยผมฟังแล้วครับได้มาตรฐานอย่างที่มันควรจะเป็นจริงๆพนันได้เลยครับทั้งเจมส์กันและเดวิดโคเรนสเวตเดี๋ยวก็โดนทัวร์ไทยลงไปตามระเบียบแล้วครับ ดังนั้นกรณีซูเปอร์แมนพากย์เหมาะไม่เหมาะตัวอย่างปล่อยออกมาแล้ว หนังเข้าฉายในโรงเรียบร้อยแล้ว ตัดสินด้วยความรู้สึกส่วนตัวได้เลยครับ
โชคดีแล้วกัน
แต่อย่างไรก็ตามถ้าถามผมนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเชื่ออย่างสนิทใจว่าคนตัดสินใจเรื่องนี้เขาไม่ได้มีเจตนาเลวร้ายอะไรครับ ไม่ได้ทำการตลาดแบบไม่สนใจคุณภาพ ไม่ได้ตัดสินใจแบบไม่ให้เกียรติ หรือว่าดูถูกผู้ชมที่ชอบดูหนังพากย์ไทย ตรงกันข้ามด้วยซ้ำไปครับ ผมว่าเขาพยายามจะทำให้มันออกมาดีแหละ เพียงแต่ว่าระมัดระวังตัวในเรื่องการตัดสินใจเรื่องนี้น้อยไปหน่อย ซึ่งเอาจริง ๆ แล้วในโซเชียลมีเดียที่ความอ่อนไหวระดับที่มันพร้อมจะดราม่าพร้อมจะด่ากันถึงโคตรเหง้าแบบนี้ได้ทุกเรื่องทุกประเด็น ผมว่าบางทีคนทำงานเขาเองก็ไม่ไหวจะระวังตัวเหมือนกันนะครับ
โหดขนาดนี้ยังเรียกว่าเล่นอีกเหรอ
<laughs>